60 วันที่ผ่านมาเรารู้สึก สดชื่นดีใจและภูมิใจกับเรื่องอะไรมากที่สุดต้องบอกเลยว่าเรื่องของชีวิตของพี่หนูแหม่ม
ครับ ครับ
และพี่บ๊อบบี้ที่เปลี่ยนไป เขาทั้งคู่หลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายมายาวนานไม่ได้สนใจเรื่องการกินเท่าไหร่นัก
ถูกต้องครับผม
ชีวิตทั้งคู่เปลี่ยนไปนะในช่วง 60 วันที่ผ่านมา และ 60 days ครั้งนี้เนี่ยจะต่างทุกครั้ง เขาทั้งคู่บอกว่าไม่ใช่แค่ 60 วันเขาจะตั้งใจนะฮะดูแลสุขภาพไปตลอดชีวิต
ครับ ใช่แล้วครับผม
ตลอดชีวิต แต่นี่คือโค้งแรก 60 วันแรกของเขา ชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน ขอต้อนรับทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับพี่หนูแหม่มและคุณบ๊อบบี้ โอ้ โอ้ happy มาก happy มาก no
สวัสดีครับคุณแม่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ นี่
สวัสดีครับพี่บ๊อบบี้ครับ
นี่ นี่
ทำไมทำไม
โอ
เอาไปก่อน้เลยไปก่อนเลย
โอ้ย โอ้โห
ทำไม
ใช้คำว่า shit นั่งก่อนนั่งก่อน ผมบอกทีมงานว่าไม่อยากเห็นหน้าพี่แหม่ม
ผมไม่เคยเห็นลุคนี้แม่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก่อนเข้ารายการยังไม่อยากเห็น
เนี่ย
เพราะเราไม่ได้เจอกันมาประมาณ2 อาทิตย์
ใช่
2 อาทิตย์
ใช่
ใช่
2 อาทิตย์
ที่เราเจอที่บ้านตอนนั้นอ่ะ
ใช่วันนี้เขาบอกเขาไปเจอในรายการมารายการอะไร
2 ถึง 3 เมื่อวันก่อนเนาะ
12 ราศีใช่ครับ
วันไหนวันไหนวันไหน
เมื่อวันก่อนพี่
เมื่อ 2 วันที่แล้วเป็นไงจัดอะไรให้
โอ้โหตกใจเลย อะไรนะฮะ
จัดอะไรให้
ใจเย็นครับผม
เย็นตาโฟทะเล
เย็นตาโฟทะเล
คุณผู้ชมดูเลยนี่ความบางมันชัดเจนมากขึ้น
ครับ ใช่แล้วครับ
นะ
นิดหน่อย
ไม่ no no ไม่นิดหน่อย
จริงพี่
เรารู้สึกว่าเยอะเลยล่ะ
นั่นน่ะ
ครับ
ส่วนพี่บ๊อบบี้เนี่ยดูสิ
โอ้โหดู firm ไปเลยพี่
สมัยก่อนมันจะพองๆอันนี้ firm ขึ้นเยอะ 60 วันที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตทั้งคู่เนี่ย ผมบอกให้เลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะ เปลี่ยนไปทางด้านไหนบ้างพี่
นี่เนี่ย
เปลี่ยนในเรื่องของสุขภาพ
อืม
ใช่
นะสุขภาพเรื่องของความแข็งแรงของหัวใจเรื่องของ
อืม
heart rate
เปลี่ยน ใส่
ใส่เสื้อ
กางเกง
เป็นไซส์เกงได้ด้วย
<laughs> ใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนไป
จากเดิมไซส์อะไร เอวเท่าไหร่ฮะ
เอลจะเหยียบ38แล้วอ่ะ
ตอนนั้น
โอ้
ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้3ต่ำกว่า33ประมาณ33อ่ะ
โอ้โห
โหจากเกือบ 38ลงมา 33เลยครับ
ใช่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 
ใช่
ไกลกว่าคุณอ่ะ
แล้วความกลัวภรรยามากขึ้นไหมฮะ
กลัวเหมือนเดิมอ่ะ
ความ กลัวคงทน
กลัวเวียง ใส่
ความกลัวคงทน
คงทนนะฮะ
นี่ต้อง
ยังคงอยู่
ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้หน่อยดีกว่า อันนี้คือตอนไหนพี่หมา
นี่
อันนี้ตอนรายการสุริวิภาค่ะ
โอ้ตอนนั้นประมาณกี่โลอะพี่
ใช่ อันนั้นเกือบจะ90แล้วนะคะประมาณ80 86 87 ใช่
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ใช่ไหม
87
พร้อมไหมฮะชั่งน้ำหนักพร้อมไหมฮะพี่วันนี้
ช่างมาแล้ว
ขอชั่งมาแล้ว
เขาช่างจากบ้านเขาช่างทุกวันวันถึง3 รอบอ่ะ
ปกติเขาต้องให้ช่างเขาต้องให้ช่างแบบ2
<laughs> ไม่กลัวที่ช่างแล้ว
วันครั้งไม่เหรอ
ใช่ค่ะแต่อันนี้เราก็อัปเดตทุกวันเพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบมันก็ต้องมีหลุดด้วยแหละ
ครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆเราต้อง
เออ
มันจะว่าไปตอนแรกที่เราตั้งไว้ว่าเราจะไม่มีเป้าอะไร
ครับ
มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะเท่าไหร่เราจริงๆเราก็ตั้งตัวเลขไว้ในใจเหมือน
ครับ
อืม
กัน
ฮะ
ว่าไม่ควรจะลดให้มันแบบน้อยกว่า7หรือ8กิโลอะไรเงี้ย
ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมว่าของพี่หนูแหม่มเนี่ยมันเป็นการลดแบบยั่งยืนจริงเธอบอกเลยแบบบอกว่าไม่ใช่แค่60วันฉันจบนะ
ครับ ครับ
ฉันจะไม่โยโย่นะฉันจะต้องระมัดระวังเรื่องการกินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ใช่
ใช่ใน
แล้วก็รวมไปถึงการชีวิตมันเปลี่ยนขนาดไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อย
มันเปลี่ยนไปคือความสุขเรายังคงอยู่แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือรูปแบบการรับประทาน
ครับ อ่
ครับ
อาหาร
า
รูปแบบการออกกำลังกายไม่กลัวค่ะ
ครับ
ครับ
ไม่เคยกลัวเรื่องออกกำลังกายแต่ว่าอาหารเราจะแบบ เราเป็นคนชอบกินใช่ไหม
ใช่
ไอ้เรื่องเปลี่ยนไปมันคล่องตัวขึ้นอาบน้ำได้ในท่าที่มันแบบไม่เคยอาบได้
ครับ
หรือมือเราไป ในจุดที่มันแบบไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานได้คล่องตัวขึ้นรวดเร็ว
ครับ
มันมีเรื่องการนอนนี่ใช่ไหม
ทำ ใช่ใช่
ยังไงพี่ยังไง
ของพี่บ๊อบบี้
อ่าที่นอน
เมื่อก่อนนอนหมอน4ใบ
ครับ
สิ่งที่เปลี่ยนไปคือไม่เป็นโรคบ้านหมุน
อ๋อ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกินยาความดัน
ครับ
แล้วก็สามารถนอนหมอนได้ใบเดียว
ครับ
อืม
อันนั้นแหละที่ตกใจวันแรกวูดี้เพราะว่าใน20
ครับ
ปี 25 ปีที่เรารู้จักกันแมมจะนอนเอียงสูงส่วนเราจะหันหน้าจะเห็นแมมแบบเอียง
นึกว่านั่ง
นั่งใช่ไหม
นึกว่านั่งอยู่แต่นอน
วันก่อนนะวันก่อนผมก็มองหน้า
หาเมียไม่เจอ
ไม่เจอเพราะว่ามันจะมีหมอเบาะข้างอ่ะ
ครับ
ครับ
เอ๊ะมุมแมมมุมลงไปข้างล่างใช่ป่ะ
เออ
so ก็ ดิ้นไปดิ้นมาสักแป๊บหนึ่งแมมก็ลุกขึ้นอ้าวแมมอยู่เหรอ
เมียนอนราบอยู่เมียนอนราบกับพื้นอยู่
เมียนอนราบมองไม่เห็นเพราะว่าปกติแมมจะสูงกว่าหมอนแต่นี่ไม่เห็นเลยอันนี้แบบ
อืม
ตกใจมากเลยอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าเมียหายไปแล้ว
ใช่
แต่ยังนอนอยู่
สิ่งที่เปลี่ยนไปส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสุขภาพ
ใช่
กินยา
ครับ
กำลังใจก็สำคัญกำลังใจ
หัวเข่า
เข่ายังไงเข่ายังไง
ก็สำคัญ
หัวเข่าหายแล้วค่ะหายเจ็บแล้วค่ะใช่สะโพกหายเจ็บแล้ว
ฮะ
มันอยู่ดีมันหายคือเดินออกมาแล้วมันก็ไม่เจ็บ
จริงๆมันต้องใช้เวลาคือเนื่องจากว่าหนุ่มเล่นโยคะมาก่อนหน้าที่เราจะเข้า 60 day อยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับมันได้รับการบำบัดมาพอเรามา
ครับ
60 day ในเรื่องของอาหารน้ำหนักมันที่ลงไปทุกอย่างที่มันแบบ ความมันความหวานความเค็มมันถูกตัดไปเพราะ
เออ
ครับ
ฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็คือการเกิดโรคทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นพอเราตัดไอ้พวกนี้ไปมันก็ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นมัน
อ่า
หวาน
support กันมันเค็ม
มันเค็ม
ตัดหมดเลยแต่มีผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ลดด้วยลดด้วย
คนหนึ่ง ที่เขาเนี่ยจะเอาขนมมาให้พี่หนูแหม่มนะฮะ
ใช่
แต่เราห้าม
แต่พี่วู้ดดี้ห้ามไว้แล้วเขาเลย
ไม่ให้
รู้ไหมว่าเอาไปให้แล้วเมื่อ2
นะ
วันที่แล้ว
แล้วกินเหรอ
แล้วยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เพราะว่ามันยังไม่จบ
เขาส่งกำลังใจมาให้พี่หนูแหม่มด้วยนะฮะ
ไปดูกันครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูกันเลยครับ
ใคร
สวัสดีค่ะพี่หนูแหม่มหนูน้องแหม่มเองนะคะก็แอบเป็นกำลังใจให้แอบลุ้นแอบติดตามมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ดูในไลน์ตลอดว่าโอ้โหพี่โยคะพี่แบบฟิตมากพี่แบบมีวินัยอย่างสูงจนมาถึงวันนี้ได้ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจด้วยจริงๆพี่เป็นแบบอย่างให้ใครอีกหลายร้อยหลายพันคนมากนะคะที่เป็นคนมีวินัยจัดมากก็ลุ้นแล้วก็มาถึงวันนี้ได้ก็ดีใจกับพี่ด้วยจริงๆวันนี้จบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ขนมจะนำพาส่งไปให้ถึง บ้านเลยพี่กินกันอย่างอร่อยมีความสุขเลยก็ดีใจด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันค่ะ
นี่
ส่งไปแล้วส่งไปเมื่อ2 วันที่แล้วแต่มันยังไม่จบไงคะก็เลย
ละส่งมาแล้ว
รอก่อน
อด
แต่ถึงแม้จะจบผมขอได้กินปกตินะอย่ากินเกิน2ชิ้น
พี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่หรือว่าพี่หนุ่มแหม่ม
มันเป็นเป้าหมายที่ไม่กลับไปกินเหมือนเดิม
แน่นอนแน่นอน
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ที่เรามาถึงจุดนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ใช่วันสุดท้าย
ครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ผม
แต่มันเป็นวันเริ่มต้น
ครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง
ครับ วู้ดดี้บอกคุณผู้ชมในตอนต้นรายการว่าผมค้นพบเคล็ดลับที่จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีไปตลอดชีวิตก็คือเราจะต้อง
ใช่
ออกกำลังและดูแลการกินจนวันตาย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
บอสครับบอสครับเข้าใจแล้วครับแต่
ใช่ไหม
ว่า
ตอนนี้ต้องเริ่มแล้วฮะต้องเริ่มชั่ง
ใช่ไหม
เออ
แล้วฮะ
เอาละฮะใครจะไป
เอาละฮะ
มา
ก่อนพี่หนูแหม่มแล้วกัน
เออ
ได้เลยได้เลย
นะครับ
ทำไม
เรื่
จะ เราเร็วมาก
กระดาษปิดหน่อยไหม
องชั่งน้ำหนักเราไม่ได้รู้สึก
ผมจะชั่งเหมือนนักมวยเลยนะ
ง่ายๆเราชิวๆจากเดิม
จะชั่งมา
81 นะฮะ 82 ที่ซ้ำใหม่ตอนนั้น 81 ค่อน 82 ตอนนี้เหลือนะฮะผ่านไป60
ไม่ปิดเลขให้หรอก
วันตอนนี้เหลือ 75.8 กิโลกรัมครับโอ้ มาที่คุณสามีบ้างดีกว่าคุณสามีตอนนั้นหนัก 90 ใช่ไหม
90
90 กิโล
ใช่ค่ะ
90
ขึ้นเลย
91
ขึ้นเลยนี่จะ
91
เจ๊
ถอดอะไรจะถอดอะไร
เจ๊เจ๊เอาอันนี้เอาอันนี้มัน
โอ้ ย
โอ้
เอาอันนี้
เดี๋ยวถอดเลย
ถอดกางเกงด้วยไหมหรือยังไง
อันนี้เลย เออ
ถอดเลยถอดเลย
เอา ให้หมดเลยหรือยังไง
เอาไปหมดเลย
ถอดเลย
แจ็คช่างแบบไหน
ผมถอดกางเกงด้วยเอา
เอา
ได้
คุณถอดกางเกงคุณถอดกางเกงสามีดิฉันเลยเหรอ
อ้าว โอเค มาถอดให้หมด
เอาเสื้อออกเลย
นี่ไอ้นี่ก็ใจง่ายไม่เอาไม่
เอา
แล้วบ็อกเซอร์จะถอดไหม
เอา ไม่เอา
ขึ้นเลย
เอาละครับพี่
เอาไว้เลย
เอามาไม่เรียกเขาถือให้
จาก 90 โลเหลือ 82.2 กิโลกรัม Congratulations โอ้ยินดีด้วย
ใช่ ไม่ถ้าเอานี่ออกก็คือ81เลยนอน
เมื่อเช้าเราช่างมาจะน้อย
นี่ขอแต่งตัวก่อนได้ไหม
กว่าอันนี้โลครึ่งอ่ะ
นี่ครับ พี่แหม่มนี่คือยังไงนี่คือยังไง
อันนี้ชุดเมื่อก่อน
นี่ชุด
ครับ
อ๋อชุดเมื่อก่อน
ชุดเมื่อก่อนค่ะนวมจะใส่ต้องใส่ชุดแบบเป็นใหญ่ๆกว้างๆมูมูไว้
ครับ
ครับ
ค่ะวูดดี้
ครับ
เพราะว่าตัวมันใหญ่ไปหมดแล้วอะสะโพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นี่ใช่ไหมฮะ โอ้โห
มันก็จะเป็นแนวมูมูใช่ไหมคะเวลาเราใส่
ครับ อันนั้นคือตอนนั้นเนี่ย
เมื่อก่อนใช่ค่ะตอนที่แบบ
มันจะ นี่
ที่หายไปคือพวกนี้ค่ะ
แจ็คดูสิ นี่สิ
ไอ้ที่หายไปคือแบบ
โอ้โห
4 ถึง 5 นิ้ว
โอ้โห
โอ้
อ่ะ
เดี๋ยว
โหเดี๋ยว
สมัยก่อนนี่มันติดอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่ค่ะมันติดอย่างนี้
แต่ก่อนติดกันแน่นด้วยใช่ไหมพี่
โห
นี่คือกระดุมลายเดิมนี่คือลายเดิมนี่คือลายเดิม
ครับ ครับ
โอ้โห
นี่ค่ะ
และอันนี้นะฮะพี่หนุ่ม
ใช่ค่ะอันนู้นใช้ใกล้ๆเคียงกับอันนี้
ขอทับได้ไหมฮะขอทับได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
นี่
สมัยก่อนไซส์ขนาดนี้
ครับ
นะตอนนี้
กลับมาละ
อันนี้ตอนนี้เสื้อผ้าทั้งหมดต้องเอาไปเย็บเข้าแบบ4
ลงแล้ว
นิ้ว4 นิ้วค่ะ
เพราะว่าทีมงานบอกว่าหลังๆนี่เสื้อผ้าใส่ปุ๊บหลวมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสื้อขาวพี่บ๊อบบี้เสื้อขาวพี่บ๊อบบี้นี่
ยังไงเอ่ยนี่อ่ะยังไงฮะ
ไม่เมื่อก่อนวูดดี้นะ
ลองใส่สิยังไง
ก็เมื่อก่อน ไปงานแบบต้องใส่เสื้อไทย
ครับ
ครับ
หรืองานแต่งงานแบบนี้ใช่ปะเราก็จะ
ครับ
ใส่เสื้อเราก็จะด่าตัวเอง
ครับ
แม่เราใส่กระดุมไม่ได้ เพราะว่ามัน
แน่นแน่น
จะแน่นเองก็จะหนีบหนังตรงคอใช่ปะ
ตอนนี้อะไรยังไง
หนีบเหนียงหนีบเหนียง
นี่ขนาดมีเสื้อโปโลอยู่ข้างใต้นะครับคุณผู้ชม
เราจะด่าตัวเอง
หนีบเหนียงหนีบเหนียงวันนี้เหนียงเป็นไงคะ
วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหนี่
กระดุม โอ้ใส่หน้าเบิ้ลด้วย
เบิ้ล ด้วย
โอ
นี่
อันนี้
้
พยายามใส่ถึงกระดุมหักเลยอะ
กระดุมแตก
อ๋อตอนที่อ้วนคือแน่นรัดคอใช่ไหมครับ
แบบด่าตัวเองในกระจกเองแบบ แต่ตอนนี้สองเสื้อยังใส่ได้เลย
นี่
นะ
ความเปลี่ยนแปลงครับ
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมมีการส่งกำลังใจมาให้กับบ๊อบบี้พี่หนุ่มแหม่มเพียบเลยนะ4ตอง1997บอกคุณผู้ชมแล้วว่าใครที่คิดจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองโดยการออกกำลังแต่บางคนบอกอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนผมบอกให้เขาดูเช้าวันนี้ให้ดูถึงช่วงนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
บอกอะไรเขาหน่อยไหมว่ามีคนส่งข้อความมาถามในไอจีเยอะเหลือเกิน
เยอะเยอะเยอะ
ลดยังไงกินยังไง
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามทุกคำถามทุกข้อสงสัย ทุกข้ออ้างเท่ากับไม่ทำเอาบอกกับตัวเองเลยว่าต้องรีบทำเดี๋ยวนี้
ครับ
ออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ลดอาหารแค่3อย่างที่เราบอกก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดึงตัวเองเข้าไปในโรนั่นเองหวาน
มันเค็ม
มันเค็มต้องลด
นะครับ
แล้วก็ออกกำลังกายการออกกำลังกายคือการ ทำ cardio คือทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวแบบพอดีกับตัวเอง
ครับ
วิ่งไม่ใช่คำตอบ
ครับ
เพราะว่าวิ่งมันจะไปถึงทางตันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวิ่งหรือเราออกกำลังกายมากๆหนักๆเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราไม่ไหวเราจะหยุด
ครับ ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเดินในจังหวะที่พอดีและเหมาะสม
ครับ
มันจะทำให้เราทำได้ตลอดชีวิต
เยี่ยมคุณผู้ชมเขาเดินกันวันละประมาณ 45-60 นาที
ครับ
ระดับปานกลางเร็วแล้วก็เร็วมากสลับกันไปมันทำให้หัวใจเขาเต้นสูบฉีดแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือปรากฏการณ์ของชีวิตเขาในปีนี้ทั้งของทั้งคู่นะฮะขอขอบคุณ CP Magic ที่เป็น partner ที่ดีกับพวกเราไม่ได้จบแค่นี้ครับหลังจากวันนี้เขายังไปกันต่อกุมภาพันธ์เนี่ยจะได้มีโอกาสไปเล่นสกีแล้ว
ใช่ค่ะใช่
เล่าให้ฟังได้ยังไงฮะ
ก็เมื่อก่อนมันไม่พริ้วไงคะเพราะว่าครูเวลาดึงเราเนี่ยเราหนักมาก
ครับ
ตั้ง85 กิโลอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเขาดึงก็สงสารเขาแต่วันนี้ครูคะดิฉันพริ้วแล้วพร้อมให้คุณดึงค่ะ
เยี่ยม
กุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวเราจะไปดูจะส่งภาพมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่หลังจากนั้นคุณผู้ชมติดตามไม่ดีพี่หนุ่มแหม่มกับพี่บ๊อบบี้ยังร่วมที่จะให้กำลังใจและช่วยเหลือคุณผู้ชมที่อยากจะลดน้ำหนักกันต่อไปกับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้
60 Days ทำทันทีนะครับ
ใช่
วันนี้เราลาไปก่อนพร้อมกับร่างใหม่ของทั้งคู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ 081-743-1993 ครับ คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอาไม่เอา
ปิดกดกด
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
เอาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ กดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด